สวัสดีครับ อยู่ผมเชอร์ครับ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่ 9 เนอะวิดีโอนี้ก็จะมาสอน การออกแบบ font ต่างๆ ผมจะออกแบบให้ดูสัก 3 แบบเพื่อเป็นแนวทางในการที่คุณจะได้สามารถออกแบบเองได้ เป็นแนวทางเฉยๆเนอะออกแบบให้ดู ว่า font มันทำอะไรได้บ้าง โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะครับ อย่างแรกผมจะทำ font เรื่องแสง ผมไปที่ตัวนี้ครับแล้วเลือก gradient ทำพื้นหลังมันก่อน ผมไปเลือก gradient สีเข้มๆหน่อย โอเค เปลี่ยนสีเหลืองเป็น สีน้ำเงินเข้มดีกว่า แล้วกดโอเคครับ คราวนี้ปรับเป็นตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็น 45 และเลือกเป็น 300 ครับ แล้วกดโอเค คราวนี้เมื่อเราสร้างพื้นหลังแล้ว แล้วก็สร้าง font ต่อครับผมพิมพ์ font ไปว่าเป็นคำว่า love แล้วกัน Love Design เปลี่ยน font มันหน่อยดีกว่า เป็น font ตัวนี้แล้วกัน เปลี่ยน2 font เลย เป็น font อันนี้แล้วกัน เมื่อได้ font อย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือ font เป็นสีขาวครับ เปลี่ยนเป็นสีขาว เปลี่ยน2อันเลย เป็นสีขาว คราวนี้ก็ ไปที่ตัวนี้ครับ คลิกที่ตัวนี้แล้วเลือก Blending Option คราวนี้เมื่อเลือก Blending Option แล้วไปที่ Outer Glow ครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีชมพู เพื่อให้มันเรืองแสงเป็นสีชมพูครับ โอเค คราวนี้ เลือกสกรีนครับ ไปที่ font แล้วเลือกสกรีน ผมขอลองไล่โหมดก่อนนะครับ ลองไล่โหมดนิดนึง โอเค เอางี้ดีกว่า ปรับ fill เหลือ0ครับ เหลือ0แล้วไปที่ blending option เหมือนเดิม แล้วก็เลือก stroke stroke ปรับไซส์มานิดนึง เปลี่ยนเป็น inside ครับ แล้วเลือกเป็นสีขาว แล้วปรับเป็นโหมด สกรีน แล้วก็ปรับไซส์มานิดนึง แล้วกดโอเคครับ แล้วก็ดึงเอฟเฟกต์ตัวนี้ไปไว้คำว่า love ดึงทั้งหมดเลยครับ ทำเหมือนเดิมครับ ลดเหลือ0โอเค คราวนี้เปลี่ยนสี outer glow ตัวนี้หน่อย เป็นสี เหลืองแล้วกัน ผมแต่งมันนิดนึงแล้วกัน ไปที่ outer glow ครับ แต่งมันนิดนึง มันฟุ้งเกินไป ผมปรับให้มันพอดีพอดีนิดนึง โอเค แค่นี้เราก็ได้ตัวอักษรเรืองแสงแล้วครับ ง่ายไหมง่ายไหมก็ไม่ยากนะ ก็ได้ตัวหนังสือเรืองแสง คราวนี้ไปดูตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาง่ายกว่านี้ ไปที่ไฟล์แล้วก็ new ครับ แล้วก็ปรับเป็น 1,500 แล้วกัน ตั้งไว้ 1,500 คูณ 1,500 กดโอเคครับ คราวนี้ไปเอาภาพนี้มา เอาเป็นภาพชายหาดแล้วกัน กดโอเคครับ คราวนี้ผมพิมพ์ font ลงไปเป็นคำว่า beach แล้วกัน เมื่อพิมพ์คำว่า beach ไปแล้วเราขยายมันหน่อย และคราวนี้ผมเอา layer ภาพเนี่ยไว้ข้างบน font ครับ และคราวนี้ผมกด Alternate ระหว่าง layer ก็จะเกิด cursor นี้ขึ้นมานะครับ และคลิกลงไป เราก็จะได้ font ที่มีลายชายหาดอยู่ข้างใน ง่ายแค่นี้เอง หรือไม่ต้องกด Alternate ระหว่าง layer ก็ได้ครับ กดคลิกขวานะครับ แล้วไปเลือก Create Clipping Mask แค่นี้เอง ก็เสร็จเป็น font หนึ่งมาดู font สุดท้ายกันดีกว่า ไฟล์ New ตั้งเหมือนเดิม ตั้งค่าเหมือนเดิมเลย กดโอเคครับ คราวนี้ผมใส่พื้นหลังเป็นสีฟ้าอ่อน แล้วก็ ปลดล็อกมานิดนึง ก็เลือกไปที่ blending option เมื่อเลือก blending option แล้วผมจะใส่ pattern ให้มัน ผมไปที่ pattern overlay แล้วผมก็เลือก pattern เป็น pattern นี้แล้วกัน เมื่อเลือก pattern นี้แล้วผมก็ เลือกโหมด soft light ครับ แล้วกดโอเค มันก็จะเกิดลายนิดๆ ซึ่งเหมือนลายกระดาษ เมื่อเกิดลายขึ้นมาแล้วคราวนี้ผมก็พิมพ์คำว่า paper แล้วกัน ผมพิมพ์คำว่า paper ผมจะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมันนูนขึ้นมาทำยังไงก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ตัวนี้แล้วก็เลือก blending option และเลือกคำว่าตัวนี้ครับ เมื่อเลือกตัวนี้แล้วตัวหนังสือก็จะนูนขึ้นมาตามที่ตั้งค่าไว้ผมปรับค่ามานิดนึง ให้มันดู smooth นิดนึง ก็จะได้ตัวอักษรนูนๆขึ้นมา เนี่ยตั้งค่าตามนี้นะครับ ตั้งค่าตามนี้ กดโอเคครับ อย่างไปที่ pattern เหมือนเดิมครับ ใส่ pattern มานิดนึง เมื่อเลือก pattern แล้วผมลองเลื่อนโหมดมานิดนึง ลองหาโหมดที่มันเข้านิดนึง โหมดนี้ก็ได้ pattern ลายสวยดี คราวนี้ยังไม่พอครับ ผมไปที่ Drop Shadow เลือก Drop Shadow ตั้งค่าไว้ ตามนี้แล้วกันปรับค่ามานิดนึง คราวนี้กดโอเค ก็ได้ font ที่ดู สวยงาม สวยงามครับ ใส่ pattern ลงไปนิดนึงก็จบไปทั้งหมด 3 font วิดีโอนี้ก็เร็วนะถ้าใครจำไม่ได้ก็กลับไปดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการออกแบบเป็นของตัวเอง ส่วนในเครื่องมือ Blending Option เนี่ย ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ มันใส่อะไรได้หลายอย่างเลย ก็ลองไปเล่นกันดู ลองไปเลือกกดคลิกคลิกคลิกก็เดี๋ยวก็จะฝึกแล้วก็จำได้เอง ก็ลองไปเล่นกันดู โอเค ขอจบวิดีโอที่ 9 เพียงเท่านี้เจอกันวิดีโอหน้าครับ วิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย